ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านหลังใหญ่จากบริษัทเสนากับโครงการเสนาวิวลำลูกกาคลอง 6 ซึ่งฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยเขาเนี่ยกว้างมาก พร้อมใช้ไฟฟรีจากโซล่าได้ตลอดทั้งช่วงกลางวันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะ ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ แล้วก็มีระยะห่างวางทีวีที่พอเหมาะ บริเวณทางด้านนี้นะคะ เชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่กว้างมาก มุมทางด้านนี้นะคะ เหมาะกับครอบครัวใหญ่มากๆเลย เพราะว่าสามารถวางโต๊ะทานข้าวที่นั่งได้ถึง หก คนเลย เดี๋ยวเราพาทุกคนมาทางด้านนี้ ซึ่งถูกใจเรามากๆเลย อยากบอกว่ามุมนี้นะคะ เหมาะกับยุคสมัยปัจจุบันนะที่หลายๆ คนเนี่ย work from home นะคะเขามี solar roof ซึ่งเราสามารถดึงไฟเนี่ยมาใช้ฟรีได้เลยกับเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างเช่นคอมพิวเตอร์สามารถดัดแปลงเป็นออฟฟิศเล็ก ๆ ก็ได้ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนด้านล่างนะ ด้านนี้จะเป็นกระจก ซึ่งเราสามารถมองเข้าไปเห็นข้างในได้เลย เราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยกว้างขวางมาก ถึงขั้นว่าวางเตียง ห้า ฟุตได้ไม่พอนะ ยังสามารถวางตู้เสื้อผ้าได้อีกนะคะ คือเหมาะมากๆกับครอบครัวใหญ่ ๆ ที่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ซึ่งไม่ค่อยสะดวกกับการขึ้นไปชั้น สอง ส่วนพื้นที่ด้านหลังด้านนี้ ทางโครงการเนี่ยก็จะเสริมคานยาวไปจนถึงแนวรั้วเลยนะคะ แค่ชั้นล่างนะคะ ฟังก์ชันเขายังจัดเต็มขนาดนี้นะข้างบนจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเลยดีกว่า ก่อนจะขึ้นชั้น สอง นะคะ เราพาทุกคนมาที่ห้องน้ำชั้นล่างก่อน ซึ่งห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยเขามีโซน shower ให้ด้วย แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาใช้สุขภัณฑ์ที่ประหยัดน้ำด้วย ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ฟังก์ชันที่น่าสนใจของเขาเนี่ยบันไดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งแข็งแรงและทนทานมากๆ ใช้ได้นานหลายปีเลยทีเดียว บันไดเนี่ยยังมีช่องแสงด้วยนะคะทำให้โถงบันไดเนี่ยดูสว่างขึ้น และที่สำคัญเนี่ยยังประหยัดไฟได้อีกด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูชั้น สอง เลยดีกว่าค่ะ มากันที่ชั้น สอง นะคะ ห้องแรกที่เราอยากจะแนะนำเนี่ยคือห้อง Master Bedroom นะคะ คืออยากจะให้ทุกคนดูนะว่าห้องเขาเนี่ยมีขนาดกว้างมากๆ กระจกหน้าต่างบานใหญ่มาก สามารถรับแสงได้เต็มที่ทำให้ห้องดูสว่าง พื้นที่ใช้สอยที่เหลือของห้องเนี่ยสามารถทำเป็น walk-in closet ได้ เราจะพามาดูทางด้านนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะ เป็นห้องน้ำในตัว ซึ่งเชื่อมต่อกับ master bedroom แล้วก็โถงทางเดิน ห้องน้ำเนี่ยสามารถเข้าออกได้ สอง ทางเลยนะ แล้วก็ห้องน้ำเขาเนี่ยแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งได้อย่างชัดเจนเลย เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนอนที่ สอง ทางด้านนี้ ถึงจะเป็นห้องนอนที่สองเนี่ยแต่เขาก็มีขนาดกว้างขวางนะคะ เรียกได้ว่าเป็น double master bedroom เลย สามารถวางเตียงได้ถึง หก ฟุต ห้องขนาดใหญ่มาก ถึงขั้นว่าสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะ มากันที่ห้องนอนสุดท้ายนะคะ เป็นห้องนอนเล็ก ถึงจะเป็นห้องนอนเล็ก แต่ว่าเขาสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ โดยที่ยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลืออีกเยอะเลยนะคะ และด้านหลังแล้วเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจจริง ๆ ซึ่งโครงการได้ทำมุมนี้ไว้นะคะ เพื่อที่สามารถวางตู้เสื้อผ้าเข้าไปข้างในได้ จะได้แบบไม่ยื่นออกมาเกะกะขวางทางเนาะ ฟังก์ชันบ้านยังขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคน ยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่น่าสนใจยิ่งกว่านี้อีก ทางโครงการนะคะ ยังมีส่วนกลางที่เรียกว่า Club House นะ ก็คือว่า Club House ของเขาเนี่ยก็จะมีส่วน สาม Generation ซึ่งส่วน สาม Generation เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่ร่วมกันได้นะคะ และเขายังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนสที่กว้างขวางและมีเครื่องออกกำลังกายหลากหลาย ซึ่งเราสามารถออกกำลังกายไปแล้วก็ชมวิวสวนแล้วก็สระว่ายน้ำไปพลาง นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการยังมีจุดตรวจสอบการทำงานของโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อให้โซลาร์เซลล์เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นบริการหลังการขายให้ลูกบ้านทุกหลังเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์ได้อย่างสบายใจกันเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดจากบริษัทเสนากับโครงการเสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง หก ทาวน์โฮมที่ติดโซลาร์เซลล์และสร้างด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลัง ราคาเพียงแค่ สอง ล้านกว่าๆเท่านั้น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคุณภาพกับเสนากันนะคะ ยังไงวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย